สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้เกี่ยวกับเรื่องความรู้ในการขั้นตอนการเช็คระยะของ ตัวรถยนต์ภายใน หกสิบ นาทีของ Toyota เจ ดี Car ครับ รายละเอียดของการเช็คระยะของรถยนต์ภายใน หกสิบ นาที จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง จะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองน้ำมันเครื่อง สอง จะมีขั้นตอนการตรวจสอบเกี่ยวกับระบบเบรกทั้งสี่ล้อนะครับทั้งหน้าและหลัง สาม จะเป็นการตรวจสอบเกี่ยวกับระบบ ช่วงล่าง เครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง สี่ จะเป็นการตรวจสอบระบบไฟส่องสว่างทั้งหน้าและหลัง ห้า จะเป็นการตรวจสอบระบบ น้ำฉีดกระจกที่ปัดน้ำฝน ระบบเครื่องปรับอากาศแอร์ และสุดท้ายนี้เกี่ยวกับการตรวจสอบเช็คระยะรถตามระยะทาง ข้อดีคือ หนึ่ง ช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวรถให้อยู่กับคุณตลอดไปยาวนาน สอง ช่วยลดการสึกหรอ ลดการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ลดการเกิดมลภาวะภายในตัว ชั้นบรรยากาศ และสุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ TikTok Facebook ของ Toyota เจ ดี Car ขึ้นโชว์อยู่ด้านล่างนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ